สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง PunPun Sunshine ค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนวัน เรากันนะคะ ก็จะมาสอนแต่งตัวเป็นโคล่าอย่างนี้เลยเป็นโค้กนะ แบบไม่ต้องเสีย Robux สัก1 Robux เลยนะ เพราะว่าน้องปันก็ไม่มี Robux เหมือนกันนะคะ <laughs> นะคะ งั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลย เดี๋ยวขอออกก่อน <laughs> ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรา มาตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย นะคะทุกคน เห็นแล้วนะคะ ให้เรา กดไปที่ shop นะคะ นี่ กดไปเลย อ่ะ กดไปที่ ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ นะคะ แล้วก็กดไปที่ T-shirt นะคะทุกคน นี่ T-shirt ตรงนี้ นะคะ นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เลื่อนไปเลย เลื่อนไปนะคะจนกว่าจะเจอเป็นเสื้อเชิ้ตแบบนี้นะ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เวลานะ มีเยอะจริงๆเลย เดี๋ยวกัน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 เนี่ยเจอแล้ว ที่จริงเราเลื่อนไม่มาเลยขอโทษขอโทษนะ นี่ เลื่อนจะมาพัดหน้าท่าที่สองนะคะ ก็จะอยู่ตรง นี้ไปเลยนี่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่ามันมีคำว่าฟรี อยู่นั่นเอง ก็คือ เราไม่ต้องเสีย Robux นะคะทุกคน เย้ แล้วก็กดไปนะแต่นี้น้องปันซื้อแต่นี้น้องปันออกไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากดที่ ตรงนี้นะคะก็ซึ่งเป็นแบบว่าพวกของที่ว่าเรามีอยู่แล้ว นะคะทุกคนกดเข้าไปเลย แล้วให้เรากดตรงนี้นะคะกดคำว่า body นะคะ ตอนแรกผิวก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะหรือว่าผิวอาจจะเป็นสีต่างๆนะคะ ให้เรา ปรับสีผิวเป็นสีผิวอันนี้นะคะซึ่งจะเป็นสีผิวสีน้ำตาลทำให้ตัวของเรานะคะดูเหมือนน้ำโค้กนี่นะคะพอเปลี่ยนก็จะได้แบบนี้นะคะ อ๋อแล้วอีกอย่างนึงนะคนที่ว่าไม่มีหน้าตาแบบเหมือนน้องมันปั่นนะคะนี่แบบนี้นะเดี๋ยวน้องปันจะพาไปดูด้วยนะคะ นี่แต่ถ้าขายอันนี้สำหรับคนเฉพาะที่ว่าอยากได้นะ ให้เรา เข้า ไปที่ตรงนี้ นะนี่ให้เราไปโหลดไอตัวนี้เลยมันก็จะได้แล้วนะคะทุกคนเห็นไหมมันจะมีปลากแบบนี้ให้นะคะ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะคะถ้าใครยังไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดนะรีบเปลี่ยนเลยนะคะแล้วเรานะคะก็ต้องเอาผมออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วเรานะคะ ก็ต้องห้ามใส่ชุดนะคะ แต่ว่าเรานะคะจะมาใส่เสื้อเชิ้ตนะคะ นี่เสื้อเชิ้ตอันนี้เลยนะคะที่ว่าเมื่อกี้นะคะทุกคนเราเพิ่ง เอามานะคะ แล้วเรานะคะก็จะมาใช้เจ้ากางเกงตัวนี้กัน นะซึ่งเป็นสีน้ำตาลนะคะน้องปันคิดว่าทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ มันจะได้เป็นแบบว่าเหมือน พวกน้ำโค้กนะแต่ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ จะมากดที่ body นะคะ body อด นี่ body นะคะ กดเข้าไปเลย นะ อ่ะเลือกสีผิวสีน้ำตาลเสร็จแล้ว ก็มากดที่ right arm นะคะ นี่ นะคะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแขนของเรานะคะทุกคน กดเข้าไป แล้วเรานะคะก็ไปกด แล้วเรานะคะก็ไปกดไอ้ตรงนี้ออกนะคะตรงนี้ออกนะคะ กดเข้าไปมันก็จะมีแขนใหญ่ๆแบบนี้ ทำอีกข้างนึงทั้งสองอันนะคะ นี่อันนี้ก็ด้วยนะคะ กดไปที่อันนี้เลย แล้วก็ทำขั้นตอนเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็กดไปที่ตรงนี้ นะ แล้วก็กดเข้าไปก็จะมีแบบนี้นะคะ แต่ตัวมันก็ไม่สมดุลกันนี่ เรานะคะ ก็จะมากดตรงไปที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นเปลี่ยนขนาดลำตัวของเราได้นะคะทุกคนกดเข้าไป นี่ นะคะ ไม่ต้องกดอะไรเลยนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลย ให้เราเอาตรงนี้ออกนะคะ นี่ได้แล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้นะทุกคน เราต้องไปกดที่เล็กอีกนะคะ นี่ตรงนี้เลย นะคะ แล้วเราก็กดกลับเหมือนเดิมเลยนะ ก็คือกดไปที่ตรงนี้นะคะเฮ้ยมันก็จะกลายเป็นขาใหญ่ๆให้เรานะคะ อันนี้ก็ด้วยนะคะ นี่ นะ แล้วก็กดไปที่อันนี้นะคะ เพื่อไอ้ตรง เพื่อมันจะได้ขาใหญ่ๆนะคะ นี่แล้วก็จะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเป็นไงน่ารักไหมคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่นแบบออบบี้ต่างๆกันดีกว่า นี่ก็จะน่ารักประมาณนี้เลย <laughs> น่ารักไหมคะทุกคน แต่น้องปันคิดว่ามันน่ารักนะ เพราะว่า หน้าตามันแล้วก็ตัวของมันด้วย คือทุกส่วนของมันน่ารักหมดเลย โอ้โห โอ้โห ก็น่ารักอยู่นะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนนะคะทุกคน นี่ รีวิวน้องมันบาน23แล้ว ว้าวว้าวว้าว แต่น้องที่จริงแล้วน้องปันก็อยากซื้อนะ ถ้าโชคดีไป Oh my gosh, my god, what is this? Oh my god, oh my gosh, oh my god, oh my gosh, oh my god, oh my gosh, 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 oh my gosh. โอ้โหเลเซอร์นะคะดูดิ โอ้ยแม่นด้วยแม่นด้วย โอ้ย